สวัสดีค่ะ มาจ้ามาจ้า มาช้ายังดีกว่าไม่มานะคะ เพิ่งวางสายจาก FC ท่านสุดท้ายที่บุ๊กคิวดูไพ่มา เสร็จ finish ที่เที่ยงคืนครึ่งนะคะ มาค่ะ วันนี้เรามาอัปเดตพลังงานกันนะคะ เรามาดูซิว่าสิ่งที่เขาหรือเธอคนนั้นคิดและรู้สึกกับคุณคือเรื่องอะไร เรามาดูกันนะคะว่าพลังงานคลิปนี้จะตรงกับใครบ้าง นึกถึงหน้าเขา นึกถึงบริบทในความสัมพันธ์ นึกถึงโมเมนต์ที่เคยอยู่ด้วยกันแบบหวานซึ้งตรึงใจหรือว่าหยุมหัวกันอะไรก็ว่าไป มาค่ะ ช่องนี้อ่านไพ่แบบโหราศาสตร์ไทยอ่านกันไปทีละใบตามสไตล์นางฟ้านะคะ สิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณล่าสุดตอนนี้เลย เขาคิดเรื่องอะไรคะ เรามาดูซิ อ๋อพลังงานเขาคิดถึงแผนที่จะเดินทางมาหามาเจอหรือ take action หาคุณ คุณดิวกับใครนะ ชาวต่างชาติคนทางไกลหรือเปล่า พลังงาน 2112 World Wide Web คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณตอนนี้นะคะ คนดีคนเก่งคนสวยของเขาแฮปปี้มีความสุขลันลาหรือเปล่านะ หรือว่ารอคอยการเจอเขา Next time ใน 21 วันหรือ 12 วันนี้คุณกับเขาอาจจะได้เจอกันด้วยปาฏิหาริย์แห่งรัก ปาฏิหาริย์แห่งความเสน่หานะคะ เขาอาจจะมีแผนชาวต่างชาติคนทางไกลไฟเมษสิงห์ธนู อาจจะมีแผนในการทักหาโทรหาหรือบางคนปรากฏตัวหน้าบ้านคุณเลยนะคะ อาจจะมีเซอร์ไพรส์จองตั๋วเครื่องบิน อุ๊ย 12 วันแม่นี้หรือ 21 นี้ มาปรากฏกายปรากฏตัวหน้าบ้านคุณชวนคุณออกเดททานข้าวดีกว่าไหมนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณตอนนี้ อยากเจอ อยากอยู่ด้วย อยากมีโมเมนต์ มีความสุขร่วมกันนะคะ คุณกับเขาอาจจะเป็นรักทางไกล อาจจะเจอกันในช่องทาง World Wide Web นะคะ คุณกับเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติ นักธุรกิจ นักการเมือง นักแสดง ดารานักร้อง หรือบางคนอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีธุรกิจใหญ่ๆ เต็นท์ขายรถอสังหาริมทรัพย์ หรือบางคนอาจจะเทรดเงิน เทรดหุ้น เทรดทองได้นะคะ เขาเป็นคนที่เดินทางตลอด ไปไหนมาไหนตลอดนะคะ เขาไม่ค่อยได้อยู่กับที่อะค่ะ โต๊ะทำงานของเขาก็คือจักรวาล ทุกๆที่ที่เขาเดินทางก็คือการทำงาน เพราะฉะนั้นเขาจะต้องมาหาคุณ เพราะว่าคุณคือเป็นงานในความสัมพันธ์ที่เขาจะต้องทำให้มันแนบแฟ้นแน่นแฟ้นนั่นเองนะคะ มาค่ะ สิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณตอนนี้นอกจากมีพลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อยากเดินทางมาหา มา offer มาดูแลคุณแล้วดูสิพลังงานไพ่ไม่โกหกนะคะ อยากให้ตังอยากเปย์ค่ะ พลังงานของคนคนนี้มีเลข 1 เลข 4 เลข 8 เลข 2 14 11 18 12 นะคะ ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้อยากเปย์คุณไม่รู้ว่าคุณน่ะไปงอนหรือว่าไปทำตัวแบบว่าขาดแคลน ขาดเงินร้อนเงินหรือเปล่า ใครบางคนอยากหยิบยื่นเงินให้คุณเขาอาจจะเป็นชาวธาตุดินธาตุไฟเลข 11 16 11 16 25 53 42 39 นะคะ 64 67 นะคะ 29 นะคะ แล้วก็ 15 11 14 16 18 นะคะ เลขของคุณกับเขาอายุหรือว่าวันเดือนปีเกิดหรือว่าเลขท้าย ทะเบียนรถทะเบียนบ้านมือถือนะคะ เขาอยากให้เงินคุณ เขาอยาก offer อยากดูแล หรือถ้าหากว่าคุณรวยอยู่แล้วมีตังค์อยู่แล้ว สิ่งที่เขาคิดก็คือ อยากควักหัวใจออกมาให้เธอดูว่าฉันรักเสน่หา แล้วก็ต้องการคุณมากแค่ไหนนะคะ พลังงานของชาวราศีมังกรนะคะ เมษสิงห์ธนู อยากบอกว่าจะเอาเท่าไหร่ว่ามาเดี๋ยวป๋าจัดให้นะคะ สิ่งที่เขาคิดคือเขารู้ว่าช่วงนี้คุณน่ะเข้ากลางเดือนแล้ว แล้วก็หยุดยาวคุณต้องใช้เงินคุณเป็นคนมีค่า มีค่าใช้จ่ายเขาอยากจะเปย์คุณนะคะ คุณอาจจะคบกับคนรวยใจดีสายเปย์แล้วเขารู้ว่าถึงเวลาที่จะต้องโอนเงินให้คุณแล้วหรือเปล่า ว้าว สิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณตอนนี้ ถ้าหากว่าคุณกับเขาเกิดวันอังคาร มีใครบางคนอยากง้ออยากขอโทษคุณ แล้วก็อยากดูแล take care คุณด้วยตัง money เขารู้สึกผิด เขาอาจจะบ้างานบ้าเงินบ้าพลังจนลืมไปว่าคุณเนี่ยรอคอยนะคะ ใครบางคนรู้ตัว ใครบางคนอาจจะเป็นชาวธาตุไฟวันอังคารนะคะ รู้ตัวว่าทำแบบให้คุณงอนไม่พอใจ เขาเลยรู้สึกอยากจะง้อคุณด้วย money เงินตรานั่นเองนะคะ หรือถ้าก็อย่างที่บอกถ้าคุณรวยอยู่แล้วก็อยากจะง้อด้วยการเดินทางมาหา พาไปทานของอร่อยซื้อของให้หรือว่าอยากถามไถ่สารทุกข์สุขดิบนะคะ ความเป็น The Tower คุณกับเขาเนี่ยอาจจะแบบ ไม่คุยกันมาตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมา หรือมีพลังงานของ next time อังคารหน้าคุณกับเขามีแผนว่าจะนัดเจอกัน เขาอาจจะเหมือนแบบว่ามาเซอร์ไพรส์คุณก่อนที่จะถึงวันอังคารที่จะเข้ามานี้นะคะ ไปต่อค่ะ สิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณผู้ฟังตอนนี้เลยคือเรื่องอะไร 7 เหรียญ เธออย่าเลือกคนอื่นนะ เธออย่าเปิดใจให้ใคร อย่าปันใจให้ใคร เขารู้สึกว่ากลัว กลัวว่าคุณจะเหมือนแบบว่า เสน่หาคนอื่นไม่รอเขานะคะ สิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณตอนนี้ทำไมคุณถึงฮอตจัง ออร่าความน่ารักเซ็กซี่ของคุณมันไปเข้าตากระแทกตาคนอื่นด้วยใช่ไหม เขามีความหึงหวงห่วงอยู่กับที่อยู่กับจังหวัดอยู่ที่ประเทศเขา เขาเลยรู้สึกว่าจะรวบรวมความกล้าถ้าคุณงอนเขาบางทีนะคะ เขาอาจจะโทรหาคุณ take action หาคุณส่งข้อความหาคุณไม่ได้ ถ้าคุณบล็อกหรือว่าไม่ได้อ่านข้อความเขา เขาอาจจะทักมาด้วยความน่ารัก ชวนคุยทั้งวันหรือบางทีเขาอาจจะมีความแบบอยากจะเปย์คุณด้วย เพราะพลังงานการง้อ การง้อที่ดีและถูกต้องที่สุดสำหรับคุณก็คือการ offer เรื่อง money เงินตรานั่นเองนะคะ ลองไปดูซิว่ามียอดเลข ยอดโอนเงินเข้ามาหรือเปล่า อาจจะเป็นเขาคนนั้นนะคะ ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็มีธาตุดินพฤษภกันย์มังกรออกมา ชัดๆเลยคุณกับเขาอาจจะเกิดวันอังคาร หรือว่ามีวันอังคารสำคัญในความสัมพันธ์นี้นะคะธาตุดินธาตุไฟ คุณอาจจะเป็นสาวธาตุไฟ คนที่คุณดิวอยู่คบอยู่อาจจะเป็นหนุ่ม ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร หรือสลับพลังงานเอานะคะ ไปต่อค่ะ สิ่งที่ผู้ชายคนนั้นผู้หญิงคนนั้นคิดและรู้สึกกับคุณตอนนี้คือเรื่องอะไร ดูสิคุณผู้ฟัง ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันอยากจะเดินทางมาหาควบม้ามาหาเธอไพ่ Chariot เขาร้อนใจวู่วาม คนคนนี้นะคะ อาจจะเกิดปีมะเมีย ปีม้านะคะ อาจจะเกิดปีม้าปีกระต่ายได้ ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้เขารู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วอะ ถ้ารอให้คุณผู้ฟังเหมือนแบบว่าง้อเขาอะมันคงยาก แต่ถ้าหากว่าเขาง้อคุณเนี่ยดีกว่านะคะ คนคนนี้ชอบเดินทางจริงๆด้วย ทั้ง The World ทั้ง Chariot เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบขับรถเที่ยว ชอบพาคุณออกไปไกลๆ ทะเลน้ำตกภูเขา สิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณตอนนี้ นอกจากง้อคุณด้วยเงินตราแล้วพาคุณไปเดทไปดินเนอร์ หรือไปกินลมชมทะเลที่ไหนดีนะ ช่วง 7 วันนี้อาจจะมีแผนแบบของคุณกับเขาว่าเราไปพัทยาหัวหินภูเก็ตสมุยกันดีไหม ใครบางคนอยากง้อคุณด้วยทริปแบบว่าชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคะ แบบ พูลวิลล่ารีสอร์ทหรูอะไรแบบนั้นนะคะ คุณอาจจะคบกับคนรวยใจดีสายเปย์แล้วก็มี skill มีรสนิยมในการที่จะแบบเลี้ยงดูปูเสื่อหรือว่า offer ง้อคุณด้วยนะคะ พลังงานของเขานั้นใจร้อนวู่วาม แล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ ถ้าบอกเราทำเลยอะไรแบบเนี้ย สมมุติว่าคุณแบบไม่อยากจะเชื่อว่าเขาจะว่างงานลางานมาอยู่กับคุณเขาก็มาเลย บางทีคุณก็เหมือนแบบอึ้งๆงงๆกับความใจร้อนวู่วามของเขานั่นเองนะคะ เขาเป็นคนหัวร้อนอารมณ์ร้อนใจร้อน แต่ว่าเวลาที่คุณงอนคุณอะไรเขาก็งอคุณเสมอตลอดนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณ อยากชวนคุณไปเที่ยวผ่อนคลายรีแลกซ์แล้วก็ไปกันแบบ2ต่อ2ตะมุตะมิมุ้งมิ้ง jingle bell นะคะ ไปต่อค่ะ ดูซิสิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณตอนนี้ผู้ชายคนนั้นผู้หญิงคนนั้นเขาคิดอะไรกับคุณสามดาบ เธออย่าเข้าใจผิดฉันไม่ได้มีใคร เขาคิดว่าคุณคิดว่าเขามีคนอื่น เขาคิดว่าเงินตราบารมีความหล่อละมุนของเขาจะไปปันใจไปเปย์ให้คนอื่น เขาคิดว่าคุณมองเขาในแง่ร้าย มองเขาติดลบ มองว่าเขาเจ้าชู้ เขาไม่ได้เจ้าชู้นะ ที่เขาเป็นแบบ ความฮอตอะก็มันหล่อ คล้ายๆว่าเขาก็ไม่รู้จะปรับ เสน่ห์ให้มันลดให้มัน drop ยังไงแบบตื่นมาเขาก็หล่อเลย แล้วสาวๆก็กรี๊ดส่งข้อความมาหาเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีความมั่นหน้ามั่นโหนกในโชคชะตาว่าตัวเองแบบโปรไฟล์ดี สาวตึม คนรักคนหลงก็อาจจะใช่ เพราะว่าด้วยความเป็นคนแบบ นะ เจ้าของธุรกิจหรือเป็นคนใจดีอะ คือเป็นคนที่แบบรวยน้ำใจ รวยการเปย์รวยมนุษยสัมพันธ์ เขาเลยแบบไม่รู้จะแบบว่าปิดกั้นตัวเองยังไง เขาอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายที่มีคนติดตามในแพลตฟอร์มโซเชียลหลายๆโซเชียลเยอะ คุณอาจจะแบบไม่พอใจ ไม่โอเค แล้วก็รู้สึกว่าผู้หญิงเหล่านั้น ผู้ชายเหล่านั้นทำไมชอบแบบว่ามาแทะโลมเขา คุณอาจจะงอนเขาไม่คุยกับเขาไม่พูดอะเบื่อเซ็งอะไรแบบนี้นะคะ เขาเลยรู้สึกว่าโถ baby จะงอนพี่ไปทำไม เขารักคุณคนเดียว เขามีคุณคนเดียว เขาอาจจะแบบว่าเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือเผื่อแผ่อะบางทีก็อาจจะโอนค่านั่นค่านี่ให้คนอื่นเพราะว่าสงสารแต่จริงๆมันก็แค่เรื่องสงสารแต่ว่าความรักอะมีให้คุณแบบ 100% นะคะ สิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณ อย่าห่วงเลยจ้ะพี่ไม่ได้หล่อขนาดนั้นหรอกน้องจ๋าเขาก็แค่แบบหวังเงินตราจากพี่ก็เป็นไปได้นะคะ นี่คือเรื่องราวของคุณหรือเปล่า 13171114 นะคะ 13171114 นะคะ แล้วก็มี 18 นะคะ เลขแบบสำคัญสำคัญระหว่างคุณกับเขานะคะ ไปต่อค่ะ สิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณตอนนี้คือเรื่องอะไร ผู้หญิงคนนั้นผู้ชายคนนั้นเขาคิดว่าคุณน่ะงอนเขาที่เขาดูเจ้าชู้ มันก็แค่ลุคภายนอกเจ้าชู้ สิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณตอนนี้สองไม้เขารอความแบบหายงอนของคุณ รอให้คุณตอบกลับรับสายอ่านข้อความ เขารอว่าถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่คุณแบบยอมมาคุยกับเขา เขาจะอธิบายให้คุณฟังนะคะ เขาอยากเคลียร์เรื่องหัวใจว่าเขาไม่ได้เป็นแบบที่คุณคิด คุณไปฟังใครมา เพื่อนมาบอกคุณเหรอ เพื่อนอิจฉาคุณหรือเปล่าที่เขาสนใจคุณน่ะนะคะ เนี่ยมั่นหน้ามากผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงคนนี้สิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณก็คือ เธออย่าไปฟังใคร เธอรอเคลียร์กับเรา เธอรับสายเราสิ เธอเปิดกล้องสิ เราจะแพนให้เธอดูว่าฉันน่ะ เราอะอยู่คนเดียวนะคะ นี่คือเขาเริ่มรู้สึกหงุดหงิดหัวร้อน เพราะว่าคุณเนี่ยไม่ฟังไม่ฟังอย่างเดียวเลย คล้ายๆว่าไม่ต้องให้เขาพูดอะไร เขาก็เลยไม่รู้ว่าจะ อธิบายยังไงให้คุณเข้าใจว่าเขาเนี่ยรักคุณจริงจังอยากเจออยากมาหาแล้วก็มีคุณแค่คนเดียวไม่ได้มีใคร คุณอาจจะมองว่าอ้าวแล้วแฟนเก่าล่ะเห็นแบบมีข้อความแฟนเก่าเด้งมาตอนนั้นอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอ๋อเรื่องแฟนเก่าเหรอมันจบไปแล้วเราก็คุยกันเรื่องแบบ การทำมาหากินหรือมันมีทรายสัญญาแค่นั้นเองนะคะ คุณอย่าคิดมากอย่าคิดเยอะเขาไม่มีอะไรหมกเม็ดซ่อนเร้นเลยนะคะ แต่เขารู้สึกว่า7เหรียญเนี่ยแล้วคุณล่ะ มีใครที่กิ๊กกักไว้หรือเปล่า มีตัวแทนเขา standby รอคุณหรือเปล่านะคะ เขาก็เหมือนแบบบางทีเขาก็สงสัยเหมือนกันคุณมาทำเป็นแบบเนียนๆหึงเขา จริงๆคุณนั่นแหละ สมควรจะโดนหึงคุณมีใครซ้อนอยู่หรือเปล่านะคะ <laughs> พลังงานผู้ชายคนนี้ก็คือเหมือนแบบว่าโยนหินถามทางอะ เธอบอกว่าเราเจ้าชู้ แต่ถ้าเราพูดกลับว่าเธอเจ้าชู้มากกว่าเราล่ะ แล้วไงอะ โอ้ แต่ไม่พูดดีกว่ากลัวคุณจะว่านะคะ ลึกๆก็คือแบบแอบสงสัยเหมือนกันล่ะ ตัวคุณหรือเปล่าที่แบบว่าฮอตมีคน standby 7วัน 7 คนนะคะ ไปต่อค่ะ สิ่งที่ผู้ชายคนนั้นผู้หญิงคนนั้นคิดกับคุณตอนนี้ รู้สึกกับคุณตอนนี้ Hierophant อยากชวนคุณไปทำบุญ ช่วงหยุดเทศกาลวันแม่เนี้ย มีวันออกมานะคะ มีวันศุกร์นะคะ วันศุกร์วันจันทร์ ศุกร์จันทร์อาทิตย์เสาร์ได้ สิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณ ที่รักดีกันนะ พี่อยากชวนน้องไปทำบุญ ผู้หญิงผู้ชายธาตุดินราศีพฤษภอยากเปย์อยากชวนคุณไปทำบุญ อยากมอบความสุขให้คุณ อยากให้คุณเข้าใจว่าเขาเนี่ยเป็นคนรักใครรักจริงนะ เขาไม่ได้แบบกะเลียกะลาด เขาไม่ได้เจ้าชู้ประตูดิน เขาอาจจะเป็นคนหน้าตาดียิ้มเก่งแววตาเจ้าชู้ แต่มันก็แค่นั้นแหละ มันก็แค่กายหยาบ แต่กายละเอียดจิตวิญญาณของเขาเนี่ยพร่ำบอกกับตัวเองเสมอว่าให้ซื่อสัตย์ให้รักแค่คุณคนเดียว นึกถึงคิดถึงแค่คุณคนเดียว เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงว่าใครจะมาแย่งเขาไปจากคุณนะคะ คุณนั่นแหละมีมากมายลายล้อม เขากลัวว่าคนอื่นเนี่ย จะมาแย่งคุณไปจากเขา สิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณตอนนี้ถ้าไม่ทำอะไรอะ ต้องมีใครมาแย่งคุณไปจากเขาแน่เลยนะคะ พลังงานของพฤษภกันย์มังกรราศีพฤษภนะคะ คิดว่าคุณต้องเป็นของเขาคนเดียว เพราะเขาเนี่ยผูกจิตผูกใจผูกสมัครรักมา ตั้งแต่ชาติไหนก็ไม่รู้ที่รู้ๆตอนเนี้ย ในหัวเขาคิดว่า ทำให้คุณใจร่มๆ อยาก plan นะคะ วันศุกร์หน้าเราไปทำบุญกันไหม หรือพลังงานคนคนนี้อาจจะเกิดวันศุกร์ได้นะคะ คนที่คิดและรู้สึกกับคุณนะคะ ไปต่อค่ะ สิ่งที่ผู้ชายคนนั้นผู้หญิงคนนั้นคิดกับคุณตอนนี้ เขาไม่อยาก move on เขาไม่อยากเลิก เขาไม่อยากให้คุณทิ้งเขา เอาตรงๆก็คือเขาแกล้งมั่นหน้ามั่นโหนกไปงั้นแหละ จริงๆเขากลัวคุณทิ้งนะคะ ความแบบ5ถ้วย เรา move on จากเธอไม่ได้ เลิกคิดถึงเธอไม่ได้ เราใช้กฎแรงดึงดูด อธิษฐานถึงเธอทุกวันเลย ไปทำบุญกันนะ จะได้สร้างบุญสร้างบารมีไปด้วยกัน ทำไมเธอชอบขอเลิก สิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณ ทำไมคุณถึงได้ชอบผลักไสไล่ส่งเขาออกจากชีวิต ทำไมคุณถึงชอบหาข้อติเรื่องไม่ดีของเขามาพูดบทขยี้บี้ขยำเขานะคะ เขารู้สึกว่าเธอสังคมรอบข้าง ในที่สาธารณะหรือในองค์กร เราดูแบบยิ่งใหญ่ชุดใหญ่ใหญ่โตมโหระทึก แต่ทำไมอยู่กับ FC นางฟ้า เธอชอบบทขยี้บี้ขยำเรา โดยเฉพาะหัวใจเราอะเธอบี้ป่นปี้เลย แต่เราก็ไม่เคย move on จากเธอได้เลย สิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณ คุณน่ะร้ายกาจตัวแสบมากเลย ทำให้เขาเจ็บปวด บางครั้งเขาเจ็บแบบกระอักมากเลย แต่เขาก็ต้องเข้าหาคุณง้อคุณรอการ take action จากคุณ ตอนนี้มีพลังงานของคนเกิดใหม่ไร้ค่าราศีพฤษภวันศุกร์รอการติดต่อกลับจากคุณมากๆเลย เมื่อไหร่คุณจะใจอ่อนปลดบล็อกรับสายโทรกลับทักหาเขานะ เขาเนี่ยอธิษฐานมาหลายเพลาหลายวันแล้วนะ ตอนนี้จิตวิญญาณของเขาเนี่ยมันเรียกร้องมันร่ำร้องอยากอยู่ใกล้ๆคุณมากเลยนะคะ แม้ว่าบางครั้งบางคืนเขาจะฝันถึงคุณ เขาจะฝันเสมือนจริงมาก ฝันว่าคุณกับเขาเดทกันดินเนอร์อยู่ใกล้ๆกันเดินกันหนุงกันหนิงกัน มันเหมือนจริงมากเลย เขาอยากให้มันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณคือ เขาจะพยายาม manifest ใช้กฎแรงดึงดูดให้คุณกับเขากลับมาเป็นคู่ชื่นเชยชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อให้ไกลแค่ไหนบ้านคุณก็แค่หน้าปากซอย คนคนนี้อาจจะชอบขับรถ ชอบแบบมีอิสระอยู่บนท้องถนนขับรถเก่งนะคะ อาจจะมีรถมาแล้วหลายคันด้วยนะคะ ไปต่อค่ะ ดูซิสิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณตอนนี้คือเรื่องอะไร ว้าว The Sun ราศีพฤษภราศีธนู Hierophant The Sun เธอเรายอม เราไม่เคยยอมใคร เรายอมเธอคนเดียวอ่ะ ติดต่อมาหาเราหน่อย ทักกลับหน่อย รับสายอ่านข้อความเราหน่อย เราคิดถึงเธอทุกวัน คุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟราศีธนูที่แบบว่าเร่าร้อน ร้อนแรงแซงทุกโค้ง คุณอาจจะเป็นคนที่มีแสงมีแพลตฟอร์มในโซเชียล สวยสว่างวาบ สิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณเขาอยากบอกว่าเธอรู้ไหม เธอโพสต์อะไรเราส่องเธอตลอดนะ ส่องเธอทุกวันเราคิดถึงเธอมากเลย เธอยังอยู่ที่เดิมใช่ไหม บ้านเธอหลังเดิม ซอยเดิม ห้องเดิมใช่ไหม เราอยากไปหาเธอ ก็อย่างที่บอกอะค่ะ คนคนนี้นะคะ เจอคุณในฝัน แอบนัดเจอคุณในฝันทุกวัน เหมือนมาปรากฏข้างๆเตียง มาหอมมาจุ๊บมาอะไรคุณ คุณอาจจะหลับกลนขอกๆไม่รู้ สิ่งที่เขาคิดคือ เขาอยากได้ดวงอาทิตย์ดวงนี้กลับคืนมาสู่อ้อมอกอ้อมใจของเขา เขาจะทำเช่นไร หัวใจของคุณถึงจะแบบเปิดรับเขาอีกครั้งหนึ่ง อาจจะมีการ take action นะคะ กลับมาภายใน 5 วัน 5 ชั่วโมงนี้ของชาวราศีพฤษภราศีธนู ธนูอาจจะเป็นตัวคุณ มีใครบางคนเกิดวันอาทิตย์วันศุกร์ได้ ใช้กฎแรงดึงดูดให้คุณกลับมา แล้วก็อยากบอกคุณว่าเขายังคิดถึงคุณเสมอ คิดถึงทุกวันแม้ว่าเราจะห่างกัน แม้ว่าฉันจะมีงาน มี passion ในชีวิตมากมาย แต่ว่าสุดท้ายเวลาอยู่กับตัวเองก็นั่ง meditate บริกรรมคาถาให้คุณกลับมา รักเขา คิดถึงเขาหลงเขาหรือจดจำเรื่องราวดีๆ ที่เขาเคยทำไว้ให้คุณนะคะ ตอนนี้เขามองเขาส่องคุณที่แพลตฟอร์มโซเชียลด้วยมีแบบ The Sun The World World Wide Web เขาอยากบอกว่าทุกๆ ครั้งที่เขาส่องเขามองคุณในแพลตฟอร์มโซเชียลเนี่ย เขายิ้มตามมากๆเลย เขาอยากจะเป็นสปอนเซอร์ เป็น FC ตัวยงให้คุณแบบว่ามีความสุขกว่านี้ ถ้าวันหนึ่งคุณ say yes ให้เขากลับมาในชีวิต เขาอาจจะเปย์อาจจะทุ่มเท หรือว่าช่วย support คุณได้มากกว่านี้นะคะ สิ่งที่เขาคิดคือมีหลายสิ่งหลายอย่างอยากทำกับคุณมากมาย ขอแค่คุณเปิดใจให้เขากลับมา สาธุ สาธุ เขาพูดแบบนี้กับตัวเองเลยทุกๆ ครั้งที่เขาขับรถหรือว่าไปทำบุญตักบาตรปฏิบัติธรรมบริจาควัดไหนนะ เขาจะสาธุอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ล่าสุดเขาเพิ่งจะไปอาจจะไปอธิษฐานกับหลวงปู่ทวด หลวงพ่อโตพระพิฆเนศท้าวเวสสุวรรณมาว่าแบบขอให้คนรักของผมใจดีใจอ่อนทักหากลับมาอ่านข้อความได้ไปเดทไปดินเนอร์กันนะคะ คุณกับเขาอาจจะเคยไปทำบุญด้วยกันที่วัดนั่นวัดนี่ใหญ่ๆ โตๆ หลายๆ จังหวัด สิ่งที่เขาคิดตอนนี้ มันเป็นช่วง timing ปีที่แล้วที่เรากับเธอเคยไปทำบุญกัน เดี๋ยวทักหาคุณพาคุณไปทำบุญอีกดีกว่านะคะ คนคนนี้เป็นคนใจดีสายเปย์สายบุญสายเสน่หาด้วย แล้วก็เป็นคนหน้าตาดีหล่อด้วย เพราะว่าความหล่อละมุนของเขาเขายังมั่นใจว่าคุณยังติดกับดัก ยังเสพติดยังชอบเขาอยู่นะคะ แต่ด้วยความเป็น The Sun ของคุณนั้นน่ะ คุณเนี่ย เขาทำให้เขารู้สึกแบบ โอ้ซาบซ่านวูบวาบ คือคุณเนี่ยมีอิทธิพลในใจเขามาก เขายังคงติดตราตรึงใจ ยังคงจำรูปรสกลิ่นเสียงของคุณครั้งล่าสุดได้ไม่ลืมนะคะ นี่คือพลังงานเรื่องราวของคุณหรือเปล่าคะถ้าหากว่าใช่ไปต่อขออีกหนึ่งใบใบสุดท้ายนะคะ การกลับมาของใครบางคนที่จะยอมศิโรราบให้คุณถึงหน้าประตูห้องนอนเลยนะคะ สิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณตอนนี้ขอพลังงานอีกหนึ่งใบใบสุดท้าย ว้าว คุณผู้ฟังดูไพ่สิ น้องเก่ง น้องสวย น้องฉลาด น้องเป็นคนที่มีชื่อเสียง มีแสง น้องเอิกกระเลิก น้องอยู่ได้ยังไงโดยที่ไม่มีพี่นะคะ The Sun The Star The Star The Sun เขาบอกว่าคุณเก่งสวยฉลาดหล่อละมุน คุณแบบสร้างตัวตนของคุณได้อย่างงดงามในแพลตฟอร์มโซเชียล คุณอาจจะเป็นอินฟลูอาจจะเป็นคนดังที่มีคนติดตามเยอะแยะมากมาย สิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณตอนนี้ เขายังบอกว่าเขาส่องคุณแบบว่าส่องเป็นหมีแพนด้าส่องเป็นกบเลยนะ ถ้าหากว่านับได้เนี่ยนับกบเป็นตัว นับได้เป็นร้อยเป็นหมื่นตัวเลย เขายังบอกว่าเขาส่องคุณทุกวัน เพราะว่าคุณน่ารักสดใสมีความสุข และมันทำให้เขารู้สึกว่า ถ้าได้อยู่กับคุณทุกโมเมนต์ทุกอิริยาบถได้เป็นตากล้องช่างภาพถ่ายรูปให้คุณ ได้เป็นคนป้อนขนม ป้อนอาหารขับรถกางร่มถือของให้คุณเนี่ย ชีวิตเขาคงแบบว่าสนุกสนานมีอะไรให้ทำกว่านี้นะคะ สิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณคือ คุณสุดยอดเลย เป็นทั้ง The Sun เป็นทั้ง The Star เป็นดาวประดับฟ้า เป็นดวงอาทิตย์ของจักรวาล ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดให้คุณแบบว่า ไม่ต้องลอย แต่เขาอยากบอกว่าตั้งแต่มีแฟน มีคนรัก มีคนคบ มีคนคุย มีคนแบบว่าเป็น Limited Edition ในชีวิตเนี่ย บอกเลยว่าคุณเนี่ยสุดยอดที่สุดเลยนะคะ เรื่องราวน่ารักค่ำคืนนี้ฟังเพื่อความบันเทิง สิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณ เขาอยากให้นางฟ้าสื่อสารผ่านไพ่บอกคุณ ตามบริบทที่นางฟ้าอ่านไพ่ไปเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ